สาวกรี๊ด มือดีเอาสติ้กเกอร์รักประยุทธ์มาติดท้ายเก๋ง ชี้สุดอาย-เสนียดรถ กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงและแชร์ในโลกออนไลน์กันเป็นอย่างมาก หลังจากที่มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่ง ได้โพสต์ข้อความพร้อมภาพรถยนต์ของตนเอง โดยมีสติกเกอร์เรารักประยุทธ์จันทร์โอชาติดอยู่ท้ายรถ ผู้โพสต์ระบุว่าเธอได้ไปธุระและจอดรถไว้ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ในตัวเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช แต่เมื่อกลับมาที่รถกลับพบว่ามีผู้นำสติกเกอร์ที่มีข้อความเรารักประยุทธ์จันทร์โอชาติดอยู่ที่ท้ายรถ โดยที่เธอไม่ได้เป็นคนติดหรือยินยอม เธอโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่า นี่กูไม่ได้อะไรนะคะ กูไม่ได้รักมันจ้า มาติดให้กูทำไม เสนียดรถ มึงรู้ไหมกูอายขนาดไหน ขับรถจากเซ็นทรัลมาถึงบ้านเป็น เจ็ดสิบ โล ไอ้หน้าขอให้คนติดสติกเกอร์เป็นหมัน ลานจอดรถเซ็นทรัลนครศรี มึงรักของมึงไปเถอะค่ะ กูเกลียด นอกจากนี้เธอยังได้ตอบกลับในคอมเมนต์ว่า ยัดเยียดความรักมาให้ คนไม่รักยัดเยียดเขาก็ไม่รัก ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด